สวัสดีครับ ในโลกของเราปัจจุบันนี้นะครับ มันก็มีความเห็นที่แตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บางความเห็นเนี่ยก็สุดโต่งนะครับ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ก็จะมีปัญหานะฮะว่าเออแล้วข้อมูลอะไรที่เราจะสามารถเชื่อได้บ้าง แล้วข้อมูลอะไรที่เราไม่ควรเชื่อนะครับ เพราะว่าการพิจารณาเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเรื่องที่มันเฉพาะทางลงไปมากๆนะครับ ก็อาจจะลำบากสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจด้านนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เรื่องของโควิดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานนะครับ ว่าบางคนก็เห็นว่ามันฉีดวัคซีนแล้วมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าบางคนก็บอกว่าโควิดไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะฮะ หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ยังมีคนเชื่อว่าโลกมันแบนนะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับ คือของพวกนี้เนี่ย เอ่อ เวลาที่เราพิจารณาพวกนี้ ถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลยเนี่ย เราจะต้องมีวิธีในการคิดยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอาแบบง่ายๆวันนี้เลยนะครับ ก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เวลาที่เรามีข้อมูลอะไรเนี่ยนะฮะที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการถกเถียงระหว่างสองฝ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะ มีการใช้คำหยาบคาย มีการท้าทาย มีการด่าทอก่อน ฝ่ายนั้นแพ้ฮะ ฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ควรเชื่อเลยสักนิดเดียวนะครับ พออันนี้เป็นวิธีการแยกที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะ เพราะว่าคนที่ เขามีวิจารณญาณนะครับ มีสมองที่สามารถทำงานได้ดีเนี่ย เวลาที่เป็นมนุษย์ที่เจริญแล้วเนี่ยจะแตกต่างจากมนุษย์สมัยก่อนนะครับ คือมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์ถ้ำเขาจะทำอะไรตามสิ่งที่เขาต้องการเป็นความต้องการทางด้านร่างกายถูกไหมครับ เป็นความต้องการทางด้านพื้นฐาน เช่นเขาอยากจะกินเขาก็ต้องได้กินอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเขาไม่ชอบคนนั้น ไม่ชอบมนุษย์ถ้ำอีกคนนึงก็เอาไม้ไปตีหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือกลุ่มพวกนั้นเนี่ยคือสมองส่วนที่สามารถควบคุมนะฮะพฤติกรรมต่างๆเนี่ยยังทำงานไม่ดีนะครับ อ่า ทีนี้เวลาสมองส่วนนั้นทำงานไม่ดีเนี่ยนะฮะ เราก็ลองคิดดูสิครับว่าสมองส่วนอื่นๆของเขาเนี่ยจะพัฒนาได้แค่ไหนนะครับ ผมคิดแค่นี้เลยนะครับ ถ้ายังไม่สามารถคุมการประพฤติของตัวเองได้ดี <laughs> สมองส่วนอื่นๆก็ ในการคิดวิเคราะห์ก็น่าจะมีปัญหาไปด้วยนะครับ ดังนั้นคนที่ไม่สามารถคุมพฤติกรรมตัวเองในการแสดงออกให้เหมาะสมได้ออกมาด่ามาว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ผมจะไม่เชื่อเลยเป็นอันดับแรกเลย อันดับแรกเลยถ้าใครออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เช่นว่าโพสต์หยาบคาย หรือว่าโพสต์ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า บางคนเนี่ยนะครับ คนกลุ่มพวกนี้ก็จะมีการท้าทาย เช่น สมมุติว่าเราใส่หน้ากากอย่างเงี้ยนะครับ เรารู้ใช่ไหมฮะว่าการใส่หน้ากากในการป้องกันโควิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ดี อันนี้มีการยืนยันไม่ว่าจะเป็นโรคการติดต่อทางทางเดินหายใจชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ มีการยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่คนพวกนี้เขาก็จะไม่ฟังนะครับ ก็อาจจะมีไปทำการแบบตัดแมสให้มันมีรูอยู่ตรงกลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือสูบบุหรี่ผ่านในรูพวกนั้นบ้างนะครับ หรือว่าเดินไปในที่สาธารณะนะฮะ แล้วก็ใส่แมสพวกนี้ทำให้ทุกๆคนคอยมามอง แล้วก็บอกว่าโอ้ข้าเนี่ยเออเป็นคนที่ มีความรู้นะ พวกคนอื่นไม่มีความรู้มามองเราเนี่ยก็อาจจะ <laughs> ดูตลกนะครับ คนพวกนี้คือผมคิดว่าอาจจะเป็น ตรรกะที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ มันก็ไม่ได้เจริญไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นสมองก็อาจจะดูฉลาดในบางเรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องพวกนี้เขาก็ทำไม่ถูกต้องนะฮะ ดังนั้นคนที่มีการทำแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแรกเลยครับที่ผมจะไม่เชื่อไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ที่สำคัญคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายๆกัน ท่านลองสังเกตดูเองก็ได้นะครับ โพสต์ทุกโพสต์เนี่ยจะมีคำหยาบ อ่า จะมีการด่าทอนะฮะ และจะต้องแสดงตนเองเมื่อเวลาไปโพสต์ในที่สาธารณะให้คนอื่นเขาเห็นนะครับ เช่นสมมุติว่า เอ่อมีคนไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยที่ผมเอามาอ่านให้ฟัง เขาก็จะต้องเข้ามาละ เข้ามาด่า เข้ามาโพสต์อะไรสักอย่างก็ได้นะครับ เอ่อ หรือว่าบางกรณีที่เขาดูงานวิจัยเนี่ย เขาก็จะไม่ฟังให้จบคลิป เขาจะรีบโพสต์อะไรสักอย่างก่อน ถูกไหมฮะ ก็จะมีหลายหลากหลายนะฮะ อันนี้จะเป็นพฤติกรรมซึ่งเราเจอกันทั่วๆไปในคนที่สมองของเขายังไม่ค่อยเจริญ ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ เขาก็ต้องมีความที่เขาอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย เอ่อ มาเห็นเขาประสบผลสำเร็จสักด้านหนึ่ง เนื่องจากว่าคนพวกนี้โดยส่วนมากนะฮะ ส่วนมากนี่ผมย้ำเลยนะฮะ ในชีวิตจริงเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ อาจจะเป็นปัญหาทางด้านหน้าที่การงานที่มีปัญหาก็ได้ หรือปัญหาทางด้านครอบครัวหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งเราไม่รู้นะครับ ดังนั้นเราจะผมจะไม่ได้ไปว่าเขานะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ ต้องเข้าใจนะครับ การที่เติบโตมาในสภาวะแวดล้อมแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการหล่อหลอมให้คนเราเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันได้ แล้วก็อาจจะมีปัญหาทางด้านพวกนี้ได้ พฤติกรรม การแสดงออก หรือว่าโรคทางด้านจิตใจพวกนี้ก็จะมีได้นะครับ ดังนั้นเวลาเขามีปัญหามากๆ เขาก็ต้องหาที่ที่เขาจะได้มีความสำคัญเพิ่มขึ้น ก็คือการแสดงตัวตนออกไปทำให้คนอื่นยอมรับนะครับ เช่น การไปโพสต์ไปด่าสร้างตัวเองเป็น account หลุม แล้วก็ไปด่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเหตุอันหนึ่งซึ่ง ทำให้ตัวเองเขารู้สึกว่าเออเรายังมีพลังนะ เรายังมีความที่มีความสำคัญ คนอื่นเขายังเห็นสิ่งที่เราต้องการจะพูด เพราะว่าถ้าเป็นในในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาไปพูดหัวหน้างานก็อาจจะบอกโอ้คุณ ไอเดียที่คุณนำเสนอมานี่ไม่ได้เรื่องเลยทำงานไม่ใช้ใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฟังนะครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยต้องเอาไปแสดงตัวตนทางนี้นะฮะหรือบางคนก็ไปแสดงตัวตนในเกมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าในเกมเนี่ยจะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่กับใครถูกไหมครับ เวลาที่มีการแชทกันคุยกันอย่างเงี้ยก็มีการแสดงพฤติกรรมตัวเองออกไปได้อย่างเต็มที่ก็จะเป็นการปลดปล่อยของตัวเองนะ คนที่เขาเห็นแตกต่างกันกับพวกนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มมีคำหยาบเริ่มมีการล้อเลียนเริ่มมีการไปแสดงความคิดเห็นของเขาในที่สาธารณะเยอะๆพวกนี้กลุ่มพวกนี้ไม่น่าเชื่อถืออันดับแรกเลยนะฮะ และที่สำคัญคือสมมุติว่าผมไม่เห็นด้วยกับใครสักคนเนี่ยเวลาถ้าผมไปแสดงความคิดเห็นผมจะแสดงความคิดเห็นในแง่ของการ ที่ เป็นประโยชน์นะครับ มองสุภาพเป็นการพูดที่สุภาพนะครับแล้วก็เป็นการที่บอกว่าเออเฮ้ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเราเอามาคุยกันในแง่ของความเห็นต่างนะครับในแง่ของข้อมูลเราเอามาคุยกันด้วยข้อมูลนะครับเราไม่ได้คุยกันด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหาทางด้านพวกนี้นะครับเวลาที่เขาไปคอมเมนต์ เขาไม่ได้ต้องการหรอกครับที่จะมาแสดง ความเห็นที่แตกต่างแล้วก็จะมาถกเถียงกับเราด้วยข้อมูลแต่เขาต้องการมามาด่ามาว่าเท่านั้นเองดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็ไม่มีประโยชน์ในสังคมเรานะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขาก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาในช่อง YouTube ของผมผมก็ทำหน้าที่สกรีนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะว่าเขาไปแล้วก็ลบออกจากห้องนะครับ อ่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งลบออกไปเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับเอ่อเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ธรรมชาตินะครับก็จะมีคนเห็นต่างแต่จะมีคนเห็นต่างที่มีประโยชน์และคนเห็นต่างที่ไร้ประโยชน์นะครับคนเห็นต่างที่มีประโยชน์เนี่ยดีนะครับ เขาเห็นไม่เหมือนเราจะทำให้เรามีโอกาสได้พัฒนาความรู้ของเราได้มากขึ้นทำให้มันกว้างมากขึ้นนะครับเราควรจะ ฟังความเห็นต่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในนักเรียนเนี่ยนะครับเวลาทำเลขนะฮะเขาอาจจะใช้วิธีในการทำที่ไม่เหมือนกับคุณครูสอนก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นวิธีที่ดีหรือไม่ดีก็ได้แล้วเราเอามาคุยกันว่าวิธีที่เด็กเขาทำเนี่ยดีไม่ดีนะครับถ้าคุยกันด้วยเหตุผลแล้วเออของเด็กเขาดีกว่านะอย่างนั้นครูเรายอมรับได้ว่าเออเด็กเขาทำทำวิธีนี้มันถูกต้องมันเก่งจริงก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเขาเป็นเป็นคนที่เห็นต่างที่ไร้ประโยชน์เนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องมาสนใจครับ เราปลีกตัวออกจากเขาดีที่สุดนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนกลุ่มที่เขาเห็นแตกต่างแล้วไร้ประโยชน์หรือว่าสมองเขายังไม่พัฒนาพอเนี่ยเขาก็จะมีอีกพฤติกรรมหนึ่งนะฮะคือเวลาที่เขาเห็นข้อมูลต่อให้มันชัดเจนอย่างไรว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคิดเขาก็จะหาเหตุผลจนได้แหละครับที่ไปบอกว่าข้อมูลของอีกฝ่ายเนี่ยมันไม่ถูกต้องอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะสมมุติว่าเรารู้ว่าข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยมันได้ประโยชน์จริงๆซึ่งมันมีเยอะมากนะครับไปดูกี่งานมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเขาก็จะมาบอกว่าอ๋อเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่า มีคนจ่ายเงินให้ทำ วัคทำวัคซีนออกมาให้รายงานมันดูได้ประโยชน์อ่ะมีการเมืองอยู่ข้างหลังนะครับเราเป็นพวกการเมืองพวกนี้พวกนั้นพวกนี้คนนี้จ่ายเงินให้เราพูดเรื่องวัคซีนตรงนี้ใช่ไหมอ่าอย่างนี้เป็นต้นเขาจะหาหาทางตีข้อมูลไม่ได้ก็จะไปหาทางตีอะไรที่มันอยู่นอกข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอ่อหรือว่าแบบบางครั้งเขาก็ถ้าดูรายงานที่เห็นไปในทางเดียวกับเขาอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอผมเอามาพูดว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะ งานวิจัยที่ออกมาแล้วมันทำด้วยวิธีการวิจัยไม่ถูกต้องผมก็มาชี้ให้เห็นตรงนั้นเขาก็จะไม่มองตรงนั้นเขาก็จะบอกว่า ยกตัวอย่างอย่างล่าสุดเลยงานวิจัยที่จริงๆตรงนี้ยังไม่ใช่เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์นะครับ เป็นอันที่บอกว่าการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหัวใจอักเสบได้ เยอะๆนะครับที่ผมเอามาอ่านให้ฟังเลยนะครับ ทำให้มีโอกาสเกิดอ๋อไม่ใช่ทำให้มีโอกาสเกิดการตีบตันของเส้นเลือดของหัวใจนะครับที่เขาดูเรื่อง pulse score นะครับที่ผมอ่านให้ฟังนะฮะตัวนี้เนี่ยก็มีคนมาท้วงบอกว่าเออเฮ้ยที่เขา ทำให้มันผิดๆอย่างเงี้ยนะมันจงใจนะครับจงใจ จงใจทำให้มันผิดแหละจริงๆเพราะว่าข้อมูลจริงๆของเขามันเป็นข้อมูลที่ดีที่ถูกต้องนะ แต่ว่าก็นะฮะเขายังไม่ฟังให้จบเลยเพราะว่างานเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่งานที่ตีพิมพ์นะครับเป็นงานที่เอาไว้นำเสนอในงานประชุมซึ่งยังไม่ได้ตีพิมพ์นะฮะเขาไม่ได้ฟังให้จบคลิปคนที่ฟังข้อมูลไม่จบแล้วรีบด่าไปก่อนเลยนะฮะแสดงถึงหนึ่งวุฒิภาวะของเขายังไม่ถึงนะฮะเขาไม่กล้าแม้กระทั่งฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วก็พอฟังแล้วเห็นตรงกันข้ามเนี่ยก็จะรีบแก้ให้ทันทีนะฮะ ดังนั้นคนเหล่านี้นี่แหละครับ ที่เราไม่ควรจะเชื่ออะไรเขาเลยนะฮะควรจะตัดให้ไกลจากชีวิตของตัวเองดีที่สุดนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยสิ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไปพูดกับเขาเนี่ย เออไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับเราเล่าเหตุผลอะไรเขาก็จะไม่ได้สนใจในเหตุผลของเราต่อให้เรามีข้อมูลอะไรมายืนยันเขาก็จะเห็นตรงข้ามกับเราอยู่ดีดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องพูดกับเขานะครับปล่อยเขาไว้เฉยๆตัดเขาจะออกจากชีวิตเรานะครับเรื่องที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องนั้นก็ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นกับเขานะครับส่วนถ้าเรื่องอื่นๆที่เราคุยกันได้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เพื่อนบางคนก็เห็นไม่ตรงกับผมนะครับผมก็คุยเฉพาะเรื่องที่เราเห็นตรงกันนะเรื่องที่เราเห็นแล้วไม่ตรงกันแล้วเราด่าทอว่ากันอย่างเงี้ยเราก็ไม่คุยเรื่องนั้นกันนะครับอันก็จะดีที่สุดนะคล้ายๆกับเรื่องของการเมืองละครับที่ว่าบางคนเนี่ยเห็นด้วยกับฝ่ายหนึ่งบางคนไม่เห็นด้วยกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าสองฝ่ายนี้มีเหตุผลของตัวเองและคุยกันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากเถียงกันถูกไหมฮะ เราก็ ลดไม่คุยกันเรื่องนั้นแล้วกันนะฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องถ้าเป็นเรื่องของโควิดเนี่ยก็ จริงๆที่ผมออกมาคุยเรื่องแบบนี้บ่อยๆเนื่องจากว่าผมได้เห็นจริงๆว่าโควิดมันทำอะไรคนได้บ้างนะครับเอ่อแล้วก็เป็นบุคลากร ด่านหน้าและด่านสุดท้ายที่เห็นคนไข้เวลาอาการหนักนะฮะคนไข้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข้ามาแล้วเขาตายได้ยังไงนะครับตายทรมานแล้วมาเสียใจทีหลังว่าทำไมเราไม่ได้ฉีดวัคซีนทำไมเราถึงไปเชื่อข้อมูลเหล่านั้นทำไมอย่างโน้นทำไมอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำไมญาติถึงมาเยี่ยมไม่ได้นะฮะ อย่างเงี้ยนะผมคือเห็นของพวกนี้มาจนก็รู้รู้สึกว่าแบบ อืมถ้าเราไม่ออกมาพูดถ้าเราไม่ออกมาทำแบบนี้เนี่ยก็จะมีคนจำนวนนี้อีกมากมายซึ่งผมมองนะครับ คนกลุ่มที่เห็นไม่ตรงกับผมเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าผมยังสามารถเปลี่ยนแปลงคนเหล่านั้นให้เข้าใจได้บ้างก็ยังดีกว่านะครับที่ผมจะไม่ทำอะไรเลยแล้วก็คนพวกนี้ก็โอกาสที่เขาจะรอดชีวิตมันอาจจะหายไปก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือคนที่เขา เห็นไม่ตรงบางคนอาจติดโควิดอาจจะไม่เป็นอะไรอันนี้ถือว่าโชคดีของเขานะครับบางคนถือว่าโชคร้ายเป็นแล้วเสียชีวิตเป็นแล้วแย่นี้ถ้าเราพอช่วยเขาได้เราก็ช่วยนะครับผมก็เอ่อ ออกมาอย่างนี้ก็โดนด่าประจำอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เขาเห็นไม่ตรงกับผมเขาก็จะเอาไปด่าไปอย่างง้นอย่างนี้นะฮะเป็นธรรมดานะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจครับปกติผมเป็นคนที่ เห็นข้อความเหล่านี้ผมก็จะโกรธแน่ๆอยู่แล้วเห็นเห็นแล้วก็รำคาญลูกตานะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่หายจากความเครียดได้ง่ายมากนะครับบางทีผมโพสต์ด่าไปลบไปแล้วผมก็ลืมไปแล้วโอ้ใครนะใครพูดพูดว่าอะไรลืมไปแล้วนะฮะซึ่งผมแนะนำว่าทุกๆท่านพยายามทำอย่างนี้ให้ได้นะครับเราเครียดได้ไม่แปลกนะครับแต่ว่าต้องหายได้ด้วยนะครับหายปุ๊บแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะฮะ อ่ะ ดังนั้นโดยสรุปนะครับถ้าเรามีข้อมูลอะไรที่ส่งต่อกันมานะฮะข้อมูลที่ส่งต่อกันมาเนี่ยจะต้องพิจารณาก่อนว่ามาจากไหนนะครับแล้วเอาให้ชัดเจนนะครับ อันที่สองข้อมูลอะไรที่เราไม่ควรเชื่อบ้างไม่ว่าคนคนนั้นที่พูดเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดไหนได้รางวัลโนเบล หรือว่าเป็น ซี อี โอ ของบริษัทนั้นเป็นคุณหมอเป็นนักวิจัยระดับโลกอะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาออกมาพูดคำหยาบนะ พูดคำหยาบ พูดว่าอะไรทำนองนี้ด่าออกสื่อเขียนอะไรที่ไม่เหมาะสมอันนั้นแสดงถึงเลยนะครับว่าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วเวลาคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย นะฮะ ปัญหามาแล้วนะครับความคิดเขาจะไม่แจ่มใสทันทีไม่ปลอดโปร่งเหมือนนักกีฬาครับต่อยมวย ถูกไหมฮะเวลาถ้า นักมวยคนไหนโดนยั่วยุนิดหน่อยแล้วก็ต่อย แบบด้วยความโมโหก็มักจะแพ้ นะฮะก็มักจะโดนสวนได้ง่ายๆหรือว่าเราเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นักกีฬาก็จะรู้ดีนะครับคือจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโกรธก็มีปัญหาถูกไหมฮะนี่ก็เหมือนกันต่อให้คุณเก่งแค่ไหนนะครับ ต่อให้คุณเป็นนักวิจัยระดับรางวัลโนเบลถ้าเกิดคุณออกมาโพสต์ด้วยท่าทีที่โกรธเกรี้ยวด่าทออะไรเงี้ยพวกนี้ก็ก็มีโอกาสสิ่งที่ท่านคิดอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะอันนี้คิดง่ายๆเลยไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเลยว่าเขาคือใครถ้าเขาออกมาโพสต์แบบนี้หรือว่าคนที่ออกมา พิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าไปสนใจนะฮะ ถ้าเป็นผมผมก็จะ ผมก็จะไม่ดูไอ้คอมเมนต์พวกนี้นะครับก็จะลบมันออกถ้าอยู่ใน YouTube ผมก็จะบล็อกทิ้งไปเลยนะครับง่ายที่สุดเพราะว่าหนึ่งผมก็จะสกรีนไม่ให้ทุกๆท่านต้องไปเสียสายตาอ่านข้อความพวกนี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีปัญหาในในแง่ของการที่เจอของพวกนี้แล้วออกกลับไปเครียดที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ต้องการให้ทุกคนเป็นแบบนั้นนะฮะถ้าเรามีอะไรเราก็จัดการมันซะเลยนะครับ บล็อกบล็อกไปซะก็ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเยอะๆจริงๆเนี่ยนะครับแล้วท่าน ไม่ไหวจริงๆก็ อีกวิธีหนึ่งคือถ้าท่านอยู่ประเทศไทยนะท่านก็ฟ้องร้องนะฮะ นะครับผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็ของพวกนี้บางคนก็อย่างที่เมืองไทยมีคำกล่าวนะครับว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็สุดท้าย ไปอาการแย่จริงๆผมเห็นมาแล้วนะครับก็นี่ก็คือเหมือนกันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับส่วนคนที่เขาคอมเมนต์ไม่ค่อยดีทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอผมก็เคยเห็นเวลาที่เขาโดนฟ้องอ่ะนะฮะ ก็อย่างยกตัวอย่างกรณีของดาราแต่ละคนนะครับของนักนักพูดที่ออกมาพูดแล้วมีคนไปว่าเขานะครับว่าเสียหายหายเลยด้วยซ้ำไปโดนฟ้อง ก็ไม่เห็นจะมีคนไหนที่เอ่อ ออกมาเก่งกล้าสามารถพูดอะไรได้นะฮะพอพอบอกว่าจะต้องโดนฟ้องเราก็จะต้องเสียเงินให้โอ้โหรีบมาขอโทษขอโพยแทบไม่ทันเลยนะฮะเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ พวกนี้นะครับผมคิดว่าเนี้ยก็อย่างเดียวกันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับก็เราถ้าเราไม่อยากจะไปฟ้องร้องก็ไม่มีปัญหาครับตัดคนพวกนี้ออกจากชีวิตท่านได้นะแต่ว่าถ้าท่านเอ่อเห็นคนพวกนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไม่ดีละเขามามาด่าทออะไรท่านมากจนเกินไปก็การฟ้องร้องก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวท่านเองแล้วก็อีกอย่างมันเป็นวิธีในการทำเงินให้กับตัวท่านด้วยนะครับผมก็ได้เคยคิดเล่นๆเหมือนกันเออเฮ้ยถ้าเกิดว่า ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยนะฮะแล้วมีคนมาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆโพสต์ไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นคำด่าหรือมามามาว่าอะไรที่มันไม่ตรงกับความจริงเออถ้าผมฟ้องหมิ่นประมาทนี่ผมก็อาจจะรวยก็ได้นะอาจจะได้ได้รายได้มากๆก็ได้นะครับก็คิดเล่นๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ผมกลับประเทศไทยแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้ผมก็อาจจะทำเพราะว่าก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆส่วนตัวนะฮะก็น่าจะสนุกดีนะฮะผมก็ชอบทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับบางทีก็อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับท่านก็ได้ท่านก็ลองไปดูนะใน Facebook ของท่านใน YouTube ของท่านหรือว่าในช่องทางอะไรของท่านมีใครมาด่าแล้วท่านว่างๆเนี่ยท่านไปจ้างทนายฟ้องมันให้หมดเลย <laughs> ก็อาจจะได้ได้อะไรที่สนุกสนุกขึ้นมาก็ได้นะครับท่านก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งก็ลองดูนะครับประมาณนี้แหละครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ